ค่ะเพื่อนๆแม่หมออยากจะต่อให้จบนะคะเป็น อี พี สามนะของเอ่อหัวข้อที่ว่าเมื่อคุณให้อภัยปล่อยวางแล้วเนี่ยวิบากกรรมเนี่ยได้เริ่มต้นที่ฝั่งเขาทันทีคราวนี้แม่หมอจะทำแค่ อี พี สามพอเนาะเราจะได้ไปหัวข้ออื่นกันบ้างวันเนี้ยเออ อี พี เนี้ยเดี๋ยวดูไพ่ทาโร่อีกนิดเดียวแล้วเราไปที่ข้อความดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาเพราะว่า อี พี สองไพ่ข้อความไม่ได้อ่านเลยอ่ะคนนี้พอเขาเริ่มรู้สึกว่าอยากอยากอยากให้มีคุณอยู่ในชีวิตอะแล้วยังไงต่อเขาจะทำอะไรไหมกับความสัมพันธ์เนี้ย ในสายตาเขานะคุณเริ่มเป็น Queen of Wands อะ คุณเปลี่ยนไปเยอะอะค่ะแม่หมอมองว่าคุณไปเปลี่ยนแปลงตัวเองหลังจากที่วันในวันที่เขาปล่อยมือคุณเลือกที่จะจบเลือกที่จะไม่ไม่ไม่สานต่อความรักความสัมพันธ์นะนะบางคนก็ยังเป็นเพื่อนคุยกันอยู่บางคนก็คือหายไปเลยแล้ววันหนึ่งที่ได้กลับมาคุยกันหรือว่าวันหนึ่งที่ได้เห็นกันในสื่อโซเชียลหรือว่าได้พบปะกันนะคะคุณเป็น Queen of Wands อ่า อี พี สองก็คุณเป็นเก้าเหรียญสำหรับความรู้สึกของเขา Queen of Wands คืออะไร Queen of Wands คือผู้ผู้หญิงที่ดูประสบความสำเร็จในชีวิตเป็นคนที่ดูสวยขึ้นมีเสน่ห์ขึ้นมีพลังของ sex appeal สูงมากในตอนนี้ถ้าคนที่มาดูเนี่ยนะในอดีตอาจจะเป็นคนที่อาจจะแบบ ดูดูธรรมดาในสมัยนั้นในสายตาเขาดูธรรมดาดูไม่ได้เป็นตัวเลือกอะไรที่แบบโดดเด่นมากมายในวันนี้ให้พวกคุณรู้ไว้เลยว่าคุณพวกคุณน่ะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปคุณเปลี่ยนลุคตัวเองไปคุณดูมีเสน่ห์มากขึ้นอย่างที่เขาก็ตกใจเหมือนกันว่าคุณเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเวลาผ่านไปคุณมีทั้งความสำเร็จมีทั้งความสวยงาม ได้ยังไงแล้วเขามันเริ่มดึงดูดเขาอะค่ะแล้วพลังงานของในส่วนของคุณเป็นยังไงคะขอแม่หมอดูหน่อย ตอนนี้คุณไปโฟกัสกับเรื่องงานนะสองไม้เมื่อก่อนคุณเคยรอคอยใครบางคนให้กลับมาแต่ตอนนี้ฟางเห็นไหมหุ่นฟางเนี่ยมันเหมือนมันไหม้อะคุณมองว่าเออ ฉันก็อยู่ของฉันอย่างเงี้ยฉันก็ทำหน้าที่ของฉันฉันไปโฟกัสเรื่องการงานเคยรอคอยนะแต่คนคนคนเนี้ยที่ไม่เคยที่ไม่เคยจะวนกลับมาหรือว่าสานสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นหรือว่า ทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะถ้าว่ามันจะมันจะไหม้ไปหรือมันจะหายไปคุณก็ยังอยู่ที่เดิมคุณก็ยังเป็นคนเดิมคุณก็ยังเป็นแบบ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณก็ยังเป็นคุณคนเดิมอย่างเงี้ยค่ะคุณก็ต้องอยู่กับมันให้ได้อะไรอย่างเงี้ยจนคุณไปโฟกัสในความสำเร็จเรื่องหน้าที่การงานของคุณไปแล้วอะค่ะนะคะแต่มันมีได้สองกรณีคือหนึ่งคือถ้าเกิดเขาจะกลับมาถ่านไฟเก่ามันก็ลุกขึ้นได้หรือถ้าเขาไม่กลับมาหุ่นฟางนี้ก็จะหายไปความรู้สึกของคุณก็คือฉันทำใจแล้วก็อยู่กับมันได้แล้วก็ฉันอยู่ตรงนี้มานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะขอดูพลังงานของเขาอีกสักนิดนึงเขาอุ้ยสามดาบเกิดขึ้นในฝั่งเขาทำไมเขาเจ็บปวดอ่ะเพราะว่าการที่เขาปล่อยมือคุณนะแม่หมอมองว่าเขาไปเจอเรื่องราวอะไรบางอย่างมานะถ้าไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำกับเขาเขาน่าจะเจอเรื่องราวที่เจ็บปวดหัวใจของเขาอะค่ะ นะคะมันเรื่องอะไรเดี๋ยวขยี้สิ ในฝั่งของเขาได้สามดาบอะค่ะ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขานะ หรือว่าเขาเห็นคุณดูดีขึ้นสำเร็จขึ้นสวยขึ้นเขาเลยเจ็บปวดก็เป็นไปได้กรณีที่หนึ่งแล้วสิ่งที่เขาเป็นสามดาบคืออะไรเขารู้สึกอะไรหรอเขาเจออะไรมาเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาเงียบหายไปเขาเงียบตอนนั้นที่เขาไม่คิดจะทำอะไรเลยอะอยู่ใน safe zone ของตัวเองอะในวันนี้เขาทำให้รู้สึกว่าเวลามันผ่านไปจนเขามารู้สึกว่ามันมันเริ่มจะเป็นแผลเรื้อรังมันเริ่มที่จะแบบพอเขาอยากจะเริ่มเหมือนกับเขาแบบไปทบทวนเรื่องราวบางอย่างแล้วเขารู้สึกบางอย่างที่หายไปอ่ะอยู่ๆเขาเจ็บหัวใจขึ้นมาหรือว่าคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดูดีมากขึ้นหรือว่ามีใครใหม่ๆไหมเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณน่ะแล้วเขาไปรู้ไปเห็นก็ได้นะกลายเป็นสามดาบที่หัวใจเขาเขารู้สึกเจ็บปวดและสะเทือนใจอะไรบางอย่างในวันที่เขาอยากเริ่มต้นใหม่อะค่ะเหมือนกับเขากลับมาเขาเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณใน อี พี สองอะไพ่อะหนึ่งดาบนี่ก็ขึ้นในฝั่งของเขานะเขาอยากเหมือนเหมือนกับเขาโดดเดี่ยวด้วยนะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความโดดเดี่ยวการใช้ชีวิตคนเดียวก็ได้นะคะแล้วยังไงต่อเขารู้สึกถึงความ รักความผูกพันความใส่ใจที่คุณมีให้เขาอ่ะเขาอยากถ้าสามถ้วยกลับมาเนี่ยมันเหมือนคนที่อยากกลับมายูเทิร์นกลับมาดีกันกลับมาคุยกันกลับมาให้ความรักเหมือนเดิมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นไปได้หรืออาจจะมีการที่ว่า เหมือนกับเขาไปคิดนะว่าที่ผ่านมาเรื่องราวของคุณน่ะมันอีกกรณีที่สองคือเขาไปคิดเรื่องราวของคุณน่ะที่ผ่านมาที่มันจบอ่ะสำหรับบางคนน่ะเขาอาจจะมี คนที่เป็นบุคคลที่สามเข้ามาในชีวิตในความสัมพันธ์เขาไม่ว่าจะคนคนนั้นจะเป็น คนที่สามบุคคลที่สามรักสามเศร้าหรือแม้แต่การไปดึงใครคนใดคนหนึ่งเข้ามาในความสัมพันธ์อาจจะไม่ใช่คนรักครั้งใหม่ก็ได้แต่ไปดึงอีกคนมาให้ความสัมพันธ์สำคัญในชีวิตของเขาซึ่งทำให้คุณน่ะ ปล่อยมือเลือกที่จะเฉยเลือกที่จะแบบพอแล้วเลือกที่จะไม่พยายามเพราะว่าการกระทำของเขาอ่ะคุณทนไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะเขากลับมาคิดทบทวนเห็นไหม อี พี สองอ่ะ The Moon ก็ขึ้นในฝั่งของเขานะเขากังเขาทุกข์ใจว่าในอดีตเขาอาจจะเคยทำสิ่งแบบนี้กับคุณที่ไม่บอกหมดเขาอาจจะไปดึงความสัมพันธ์กับคนอื่นเข้ามาคุยเข้ามาเหมือนเป็นคนที่เป็นบุคคลที่สามในความสัมพันธ์ทำให้คุณกับเขาอ่ะมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันนะคะแล้วเขาไม่เลือกที่จะอธิบายอ่ะจนคุณรู้สึกว่าคุณปล่อยวางอะค่ะในวันนี้ The World เหมือนเขามองว่าคุณหลุดหลุดจากวงโคจรของเขาแล้วนะเหมือนกับคุณปล่อยเขาแล้วจริงๆเหมือนกับคุณไปใช้ชีวิตของคุณแล้วจริงๆอะค่ะแล้วเป็นอย่างนั้นไหมแม่หมอขอดูพลังงานฝั่งของคุณหน่อยนะคะ ใช่คุณเป็น The Star ตอนนี้นะคุณปล่อยวางคุณให้อภัยคุณเยียวยาตัวเองสำเร็จแล้วคุณดูดีขึ้นดูมีความสุขมากขึ้นกับตัวคุณเองคุณจะอยู่คนเดียวก็ได้หรือว่ามีคนอื่นก็ได้คุณสามารถที่จะสำหรับบางคนนะเป็นเป็นคนอย่างแม่หมอได้นะเป็นแบบว่ามีคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะในสังคม ฝั่งของเขาอ่ะมองคุณเป็น The World คือการหลุดพ้นและดูดีหรือคนที่แบบมีความสุขในโลกส่วนตัวของของคุณน่ะเขาแอบมองคุณอยู่นะมีหน้าผู้ชายอยู่เห็นไหมแอบมองคุณอยู่เนี่ยหรือคุณอาจจะเซ็กซี่ขึ้นดูแบบเปรี้ยวขึ้นก็ได้นะในสายตาเขาอะแล้วถ้าเกิด The The World ขึ้นมาเนี่ยความรู้สึกเก่าๆวนกลับมาหรืออยากจะกลับไปอยู่ในโลกของคุณอีกครั้งอะในขณะที่คุณเป็น The Star แล้วอะค่ะมีความสุขแล้วคือสามารถที่จะบางคนก็มีชื่อเสียงโด่งดังในสายงานของตัวเองดูดีมีเสน่ห์บางคนเป็นดาราเป็นนักร้องเป็นอะไรได้เลยนะสำหรับเนี้ยหรือว่าเป็นคนเป็นยูทูบเบอร์เป็นคนที่เล่น TikTok แล้วดูแบบดูดีขึ้นอะไรเงี้ยนะคะโอเคแล้วยังไงเขาจะทำอะไรต่อไหมเดี๋ยวจะได้ไปไพ่ข้อความนะคะ สามเหรียญกับสามถ้วยอยากกลับมาพูดมาพูดมาคุยมาสานความรักความสัมพันธ์อยากเริ่มต้นใหม่อยากขอโอกาสจะเป็นเพื่อนกันไปก่อนก็ได้แล้วค่อยพัฒนาความสัมพันธ์เขารู้สึกอยู่ๆก็หวงแหนความรู้สึกเก่าๆอยู่ๆก็คิดถึงเรื่องราวเก่าๆเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยฝั่งของเขาเนี่ย มีความรู้สึกว่าเขาพังลงนะในวันที่คุณเริ่มไม่สนใจเขาอะความรู้สึกของเขาค่อนข้างพังเลยแหละแม่หมอรู้สึกอย่างนั้นน่ะเออเนาะคราวนี้แล้วแต่คุณนะว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมเพราะถามว่าเขารู้สึกไหมเขายังรักคุณเหรอแม่ถามแม่หมอถามอุ๊ยคุณเป็น The Star ในสายตาของเขาคู่นี้เป็น twin flame ได้นะขึ้นมาสองฝั่ง คือเขารู้สึกว่าคุณเป็น The Star เลยอะ่ะคุณดูดีที่สุดในคนที่เขาเคยรู้จักคุณดูมีความสุขจังคุณดูดีขึ้นคุณดูประสบความสำเร็จทุกด้านเขารู้สึกว่า มันเป็นมันเป็นใครไปไม่ได้แล้วอ่ะเขารู้สึกสูญเสียในวันที่คุณเลือกที่จะไม่ติดต่อเขาหรือว่าเมินเฉยใส่เขาถ้า เอฟ ซี แม่หมอมาดูแล้วดูเป็นคนที่พัฒนาตัวเองไปดูดีขึ้นสวยขึ้นน่ะพลังงานนี้ใช่ของคุณแน่นอนนะคะโอเคคราวนี้เราไปดูไพ่ข้อความกันว่าเขาอยากจะบอกอะไรพวกคุณนะคะคราวนี้เรามาต่อที่ไพ่ข้อความนะคะข้อความจะใช้ของของ Material Girl Tarot ของคุณเค้กก่อนแล้วเดี๋ยวมาอ่านข้อความที่แม่หมอเขียนขึ้นมาเองนะคะไพ่ใบแรกการ์ดข้อความใบแรกคือขอโอกาสได้ไหมมาเริ่มต้นกันใหม่นะอ่าเห็นไหมคล้ายไพ่ทาโร่เลยไหมพลังงานตรงกันเอาใบที่สองนะคะ หลับฝันดีนะ Good night แสดงว่าเมื่อก่อนพวกคุณนะเคยบอกฝันดีกันบ่อยๆแล้วตอนหลังไม่ได้ไม่ได้พูดคำนี้หรือเปล่าเขาอยากพูดคำนี้อีกนะแม่หมอรู้สึกแบบนั้นน่ะ อยากเจอเธอเร็วๆก็มาหาสิคะต้องรอให้ เอฟ ซี แม่หมอเป็นฝ่ายไปหาคุณเหรอหรือยังไงถ้าคุณเป็นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่มาที่เป็นคนที่ เอฟ ซี แม่หมอนึกถึงนะคุณก็กล้าๆหน่อยถ้าอยากเจอคุณก็ออกมาคุณก็เก็บตัวอยู่แบบ อยู่จำศีลเป็นนักบวชต่อไปคุณจะเจอไหมล่ะ หมอขอบ่นหน่อย <laughs> อ่ะว่างไหมไปกินข้าวกัน ก็กล้าทักมาว่างค่ะเดี๋ยวหาเวลาเองเนาะ เอฟ ซี แม่บอกเดี๋ยวหาเวลาให้ <laughs> เรากลัวค่ะเรามาต่อที่ไพ่ข้อความอย่างจุใจกันไปเลยนะคะ เขาบอกว่าเรากลัวว่าเราอาจจะไม่ดีพอสำหรับเธอ จะกลัวทำไมคะ ความรักแล้วก็จะทำให้มันค่อยๆทำให้มันดีขึ้น ควบคู่ไปกับการมีความรักความสัมพันธ์ได้ ถ้าคิดคุณเคยถาม เอฟ ซี แม่หมอไหมอย่างเงี้ยแล้วอยู่มาคิดว่าเออไม่ดีพอ เขาอาจจะรับคุณในส่วนที่คุณเป็นได้ แต่คุณก็ต้องปรับปรุงตัวด้วยเนาะอุ้ยพูดยาวเลย อยากเป็น sugar daddy ให้เธอ อืมอยากจะสำเร็จว่างั้นเถอะอยากจะมีเงินมาเปย์ เอฟ ซี แม่หมอไม่ต้องรอขนาดนั้นหรอกเนาะอ่ะเดี๋ยวต่อที่ไพ่ข้อความที่แม่หมอเขียนมือนะคะอ่ะมาขอหนึ่งใบ เธอคือคนสำคัญของฉันเสมอนะคะอ่ะโอเค ยอมรับก็ได้อ่ะโชคชะตาทำอะไรกับเราทั้งคู่เนี่ยนั่นสิก็คุณ <laughs> คุณจะเอาไงก็รีบเอานะเป็นเพื่อนพี่น้องกันไปก่อนก็ได้นะถ้ามันใช่เราจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันฉันไม่อยากรีบร้อนคราวนี้อ่ะฉันรู้สึกตัวช้าจริงๆแล้วฉันมีใจให้แก่เธอ